นิยายเสียง เรื่อง กู๊ดบายมายไฮแคลอรี ประพันธ์โดย ฟ้ารดา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe กดไลค์ หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 22 ตอน วิสรรชนีย์กับเฮียถั่งเช่า หนุ่มใหญ่แปลกหน้าที่ยืนเคียงข้างวิสรรชนีย์กำลังส่งยิ้มให้ เจลกาหยุดชะงัก มองด้วยอาการงงๆ พร้อมกับถามตัวเองว่าเคยรู้จักเขามาก่อนหรือไม่ คำตอบที่ได้คือไม่ และเขายิ้มให้เธอทำไม ท่าทางคงจะเป็นแขกของวิสรรชนีย์ สวัสดีจ้าวิ จะไปไหนคะ เจลกาทักทายก่อน ในฐานะเจ้าของสถานที่ แม้ว่าจะชังน้ำหน้าสักแค่ไหนก็ตาม แต่เธอก็ฝืนความรู้สึกดังกล่าวเอาไว้ และเห็นว่าวิสรรชนียิ้มเจือนๆ ก่อนจะตอบอย่างไม่ค่อยเต็มใจนะ สวัสดีค่ะ เราไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ พอดีเพิ่งกลับจากไปคุยเรื่องงานกับเฮียค่ะ นี่ไงคะเฮียถั่งเช่า เจ้าของเอเจนต์สินค้า ราคา 20 บาท ที่วิรับเป็นพรีเซนเตอร์ให้ค่ะ เฮียขา นี่พี่เจลค่ะ เจ้าของที่นี่ สวัสดีค่ะเฮีย เจรกายกมือไหว้ด้วยมือไม้อ่อน แล้วทักทายด้วยเสียงหวานฉ่ำ เฮียถั่งเช่าเอากระเป๋าหนีบเหน็บเข้าไปที่ซอกรักแร้พร้อมกับรับไหว้เธอเช่นกัน สวัสดีครับ ดีใจจังเลยที่ได้รู้จักเจ้าของชีตคอนโดมิเนียม แค่เพียงเห็นคุณเดินเข้ามา ก็รู้ว่าเป็นคนที่มีบุญวาสนา ออร่าสว่างวาบไปรอบๆตัวเลยครับ อุ๊ย เฮียนี่ช่างพูดซะจริงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ถ้าอย่างนั้นเชิญไปนั่งที่ห้องรับแขกของคอนโดของเราก่อนสิคะ เจรกาถูกใจคำพูดของเฮียถั่งเช่าที่ยังคงยิ้มจนตาหยี คิดว่าเป็นผู้ใหญ่อารมณ์ดี ต่างจากวิสรรชนีที่เปลี่ยนท่าทีจากนางหงเป็นลูกแมวเชื่องๆยืนหลบอย่างเหนียมๆอยู่ข้างหลังเขา เฮียจะไปเอาของสำคัญบนห้องของหนูวิน่ะ เดี๋ยวเฮียลงมานะ วิสรรชนีใจหายว่าเมื่อได้ยินเฮียถั่งเช่าพูดออกมาอย่างนั้น เหมือนเป็นการบอกในๆว่าเธอกับเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกัน ถ้าไม่แก้ต่างให้ตัวเองจะถูกมองในแง่ลบไปมากกว่านี้ หญิงสาวรีบอธิบายต่อทันที คืออย่างนี้ค่ะพี่เจล เฮียถั่งเช่าจะไปหาใบสัญญาว่าจ้างให้วิทำงาน เมื่อหลายวันก่อนเฮียบอกว่าเอาใส่ไว้ในถุงกระดาษที่วิถือมา แล้วเก็บไว้ที่ห้อง ซึ่งก็มีหลายถุงมาก ต้องไปช่วยกันหา ขอตัวก่อนนะคะ หลังจากเธอแจงให้เจรการู้ว่า วิสรรชนีไม่มีอะไรเกินเลยกับเฮียถั่งเช่า นอกจากนายจ้างกับลูกจ้างเท่านั้น เจรกาก็พยักหน้า เป็นการรับรู้แต่ไม่พูดอะไร นอกจากเดินผ่านหน้าไปยังห้องเก็บของเล็กๆ ที่อยู่มุมสุดใกล้กับทางขึ้นบันไดหนีไฟ เมื่อเจรการู้เห็นการมาของเขาแล้ว เฮียถั่งเช่าจึงไปขึ้นลิฟต์ซึ่งอยู่ตรงกลางของห้องโถงด้านล่าง วิสรรชนีกลัวว่าจะเจอกับอารันธรรม ผู้ชายด้วยกันดูออกว่าเฮียถั่งเช่าเป็นอะไรกับเธอ โชคดีที่ไม่เจอ วิสรรชนีโล่งใจอย่างที่สุด ลิปตาฉีดน้ำยาทำความสะอาดกระจก และเอาที่เช็ดกระจก ซึ่งเป็นฟองน้ำมีด้ามยาว ลากเช็ดไปมา จนรอยคราบต่างๆหายไป กลายเป็นกระจกใสทันที ป้าจันกำลังดูดฝุ่นที่พื้น ซึ่งอยู่ด้านข้างใกล้กับบันไดหนีไฟ และหนูออกมายืนดูลิปตาทำงาน และพูดคุยกันตามประสาคนคุ้นเคย เจรกาออกมาจากห้องทำงาน เธอยืดตัว ยกแขนอวบขึ้นเหนือศีรษะ มือจับกันเอาไว้ แล้วบิดโอนเอ็นไปมา ซ้ายทีขวาที คุณเจลหุ่นดีขึ้นนะคะ อีกหน่อยสาวๆที่คอนโดจะต้องอิจฉาแน่ๆ ทำไมหรือลิปตา เจรการู้สึกดีๆ ต่อคำพูดของผู้ช่วยแม่บ้าน สวย แล้วก็หุ่นดีสิคะ อีกนานกว่าที่ฉันจะผอมเพรียว บางทีอาจไม่มีเลยก็ได้ ฉันไม่คิดว่าจะผอมสวยหรอกนะ แค่ออกกำลังกายให้สุขภาพดีเท่านั้น หญิงสาวพูดไม่ตรงกับใจ กลัวลิปตาจะมองว่าหวังสูงเกินเอื้อมที่ปฏิวัติตัวเองด้วยการออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพราะอยากสวยและมีรูปร่างดี เพื่อที่จะให้อรันธรรมหันมามองบ้าง ในเมื่อเขาอยู่ท่ามกลางสาวสวยและหุ่นดีทั้งนั้น ต่างจากเธอที่อ้วนเพลมองตรงไหนก็มีแต่เนื้อปูดปิ้น มันไม่เจริญตาเอาเสียเลย แต่คุณเจลสวยนะคะ หน้าหวานมาก หนูไม่ยอมน้อยหน้า รีบพูดขึ้นเอาใจบ้าง เจลการู้สึกมีกำลังใจ เพิ่มขึ้นมากว่าเดิมมาก เมื่อคนรอบข้าง ชมว่าเธอสวย ไม่ต้องมาชมกันเองหรอกนะฉันก็เห็นตัวเองในกระจกทุกวัน อ้าว เฮียถั่งเช่ามาแล้ว ฉันต้องไปต้อนรับเขาก่อนนะ เจลกาพระจากลูกจ้าง ตรงไปสวัสดีเฮียถั่งเช่าที่ส่งยิ้มมาแต่ไกล คนทั้งสองทักทายกันด้วยความสนิทสนม ลิปตาเห็นแล้วแบะปาก ส่วนหนูทำหน้าแปลกใจ มีอะไรหรือลิปตา พี่นี่หนูก็น่าจะดูออกว่าเฮียถั่งเช่ามาที่นี่บ่อยๆ เขามาทำไม ก็มาจ้างยายชนีไปช่วยโฆษณาสินค้าที่เปิดตามบูธต่างๆนะสิ ไม่จริงหรอก ฉันคิดว่ามาหาเมียน้อย เอ หรือเรียกว่านางบำเลอดีนะ พี่ไม่ต้องมาทำหน้าแปลกใจอย่างนั้นหรอกนะ ยายชนีจะต้องเป็นเด็กของเฮียถั่งเช่าแง่ๆเลย เฮ้ยไม่หรอกมั้ง ยายวิประกาศเปล่าๆว่าโสด เขาเป็นนายจ้างกับลูกจ้างกัน หนูไม่เชื่อที่ลิปตาพูดว่าวิสรรชนีเป็นบ้านที่สองของเฮียถั่งเช่า เพราะไม่เห็นว่าคนทั้งสอง มีท่าทีในเชิงชู้สาว แต่ลิปตายิ้มยันยันก่อนที่จะแจ้งความจริง ให้หนูหูผึ่งตาโต หนูเห็นกับตาตัวเองเลยนะ เขากอดจูบกันในรถ ถ้าทำอย่างนี้คงไม่ใช่นายจ้างกับลูกจ้างหรอกนะเฮ้อถ้าอย่างนั้นยายชนีก็หลอกคนอื่นๆสิ ไม่จบแค่เพียงเฮียถั่งเช่าหรอกนะ ฉันเห็นยายชนีคนนี้ พาหนุ่มหล่อกล้ามเป็นมัดสลับกันเข้าห้องในเวลากลางคืนถึง2 คนเลยนะ ยี่น่าเกลียดทำเป็นแบ๊วที่แท้ก็เน่า แต่เราอย่าพูดไปละถ้าเขารู้เข้าหูยายชนีแล้วก็โดนแหกอกแน่ท่าทางร้ายไม่เบาเลยนะเนี่ย ใช่ เรื่องของเขาทำอะไรไว้เดี๋ยวก็ได้รับกรรมเองแหละ โดยเฉพาะเรื่องผิดศีลธรรมมั่วกามอย่างนี้ กรรมมันแรงมากเลยนะ ลิปตายกเอาธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะตั้งตนเป็นพุทธมามกะที่ดี ไม่กระทำตนผิดศีลห้าและกลัวเรื่องบาปกรรมอย่างที่สุด เจรการู้สึกว่าเฮียถั่งเช่าเป็นผู้ใหญ่ที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี พูดคุยและแทรกมุกตลกให้หัวเราะทำให้คนอยู่ใกล้มีความสุข แล้วอยากอยู่ใกล้ๆ จึงไม่แปลกใจเลยว่าทุกครั้งที่เฮียถั่งเช่ามาที่นี่ เธอจะคุยกับเขาได้นาน ถามจริงๆเถอะครับ คุณเจลมีแฟนหรือยัง ถ้ามีแล้วผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ในเมื่อเฮียถามจริงๆ เจลก็ขอตอบตรงๆค่ะ ว่ายังไม่มีเลย ปากบอกว่าไม่มี แต่ใจค้านว่ากำลังมองๆอยู่ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าหยาดเยิ้มขนาดนี้ แต่ยังไม่มีแฟนน่ะ ขอบคุณมากค่ะเฮีย คิดเล่นๆนะคะเฮีย ถ้าเฮียยังเป็นโสด ยังไม่ทันที่หญิงสาวจะพูดจบ เสียงโทรศัพท์มือถือของเฮียถั่งเช่าก็ดังขึ้น เขาจึงเอาออกมาจากกระเป๋ากางเกง พอเห็นเบอร์โชว์หน้าจอเท่านั้น ก็รีบลนลานกดรับ ขณะที่เจรกายังคงพูดต่อว่า เฮียจะจีบไหมคะ ฮัลโหลว่าไงนะอาหมวย ไม่มีใครจีบใครหรอกนะ เปล่า อยู่กับลูกค้า ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเฮียถั่งเช่ากลัวภรรยามาก ระหว่างที่สนทนากับเจรกา ก็เห็นเหงื่อบนใบหน้าเขาซึมออกมา จนต้องยกหลังมือปาดอย่างลวกๆ จะให้เปิดเสียงทำไมเล่าอายคนเขา เดี๋ยวเฮียไปขอคุยเรื่องงานก่อนนะ เขารีบปิดโทรศัพท์มือถือทันที แล้วหันมายิ้มเจือนๆให้แก่เจรกาที่รู้สึกไม่ดี ที่ทำให้ภรรยาของเขาเข้าใจผิด เฮียเจลขอโทษนะที่ถามค้างเอาไว้ทำให้ซอเข้าใจผิด ไม่มีอะไรหรอกเรื่องแค่นี้เคลียร์ได้ซอตู้เป็นคนขี้หึงน่ะแต่ว่าเขาเก่งนะชอบทำงานรวยด้วยตัวเองเวลามีรถบรรทุกเอาสินค้ามาส่งซอตู้ก็จะปีนขึ้นไปสำรวจดูแล้วลงมาจดรายการต่างๆด้วยตัวเองเลยเฮียได้ภรรยาดีมากเลยค่ะขยันทำงานเก่งถ้าอย่างนั้นเชิญเฮียนั่งรอน้องวิที่ห้องรับแขกดีไหมคะไม่ละเดี๋ยวเฮียจะขึ้นไปเคาะประตูดีกว่านะเมื่อครู่โทรมาแล้วแต่เขาไม่รับสายท่าทางเฮียถั่งเช่าอยากเจอวิสรรชนีย์มากจนเกินกว่าเหตุเจรกาอดคิดไม่ได้ว่าคนทั้งสองอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันก็ได้เชิญค่ะเจลจะไปส่งที่ลิฟต์นะคะขอบใจมากนะแต่ไม่รบกวนหรอกครับเชิญคุณเชลตามสะดวกเถอะในเมื่อเฮียถั่งเช่าไม่ต้องการให้ไปส่งที่หน้าลิฟต์เจรกาจึงกลับไปในห้องทำงานเห็นหนูนั่งยิ้มอยู่บนเก้าอี้ตัวเล็ก ยิ้มนั้นแฝงไปด้วยเล่ห์ในบางอย่างเจรกาจึงมองด้วยความสงสัยยิ้มแปลกๆเหมือนนางมารร้ายแน่ยิ้มอย่างนี้เรียกว่ารู้เท่าทันคนค่ะพูดมาตรงๆเธอรู้อะไรมาก็บอกฉันนะถ้ายังคงยึกยักอยู่แล้วก็เจอดีแน่ค่ะอย่าดุนักสิคะกลัวแล้วค่ะคือว่ายายชะนีเนี่ยเป็นเด็กของเฮียถั่งเช่าเขามีอะไรกันแล้วนะคะหนูก้มหน้าลงมากระซิบข้างหูเจรกาถึงกับสะดุ้งแล้วอุทานออกมาบ้าน่ะอย่าใส่ความเขาสิยายชะนีก็บอกใครต่อใครว่าโสดเฮียถั่งเช่าก็บอกว่าเป็นนายจ้างของยายนั่นน่ะเจรกาไม่สนใจคำพูดของสาวใช้แล้วแก้ต่างให้คนทั้งสองรอดพ้นจากข้อกล่าวหาแต่หนูยืนยันเสียงแข็งทำหน้าตาขึงขังลิปตาบอกนิโนค่ะว่าเห็นเขากอดจูบกันในรถที่ลานจอดรถชั้นหนึ่งของคอนโดนะคะ บอกซะละเอียดยิบขนาดนี้เลยหรือไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเรื่องจริงมิน่าล่ะเฮียถั่งเช่าถึงขึ้นไปหายายชะนีที่ห้องบ่อยๆเราก็คิดว่าเขาสนิทกัน ยังไม่จบนะคะลิปดายังบอกว่าเห็นยายชะนีแอบพาเอาผู้ชายขึ้นห้องถึง2 คนแล้วก็สลับกันด้วยนะคะแต่ละคนน่ะทั้งหล่อและหนุ่มมากเราก็ไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะยายนี่จะพาเข้ามาในช่วงกลางคืนเมื่อสาวใช้ยืนยันขนาดนั้นเจรการู้สึกสังเวชต่อการกระทำของวิสรรชนีที่กระทำตนเป็นจอมลวงโลกหน้าแบ๊วบอกว่าโสดสนิทไม่มีผู้ชายเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งที่มีเมียถั่งเช่าคอยส่งเสียเลี้ยงดูเท่านั้นยังไม่พอยังกล้าคบชายหนุ่มสลับหน้ากันถึง2 คน วิสรรชนีเจ้าของร่างบอบบางที่มีแค่เพียงผ้าขนหนูสีขาวกระโจมอกเอาไว้เพียงแค่ผืนเดียวเท่านั้นเธอกำลังนั่งทอดกายอยู่บนเตียงดวงตาเหม่อลอยสีหน้าเต็มไปด้วยความทุกข์ในมือที่กางออกมียาวางไว้1 เม็ดและยาเม็ดนั้นถูกหย่อนลงไปในปากสีซีดเธอใจไม่ดีเมื่อชั่งน้ำหนักแล้วเห็นว่าเพิ่มขึ้นมา2 ขีดควรจะต้องกำจัดไขมันส่วนเกินออกไปโดยเร็วด้วยวิธีกินยาลดน้ำหนักซึ่งเธอใช้เป็นตัวช่วยวิสรรชนีชื่นชอบการมีรูปร่างผอมบางและเกลียดความอ้วนจึงทำทุกอย่างที่จะให้ความผอมคงทน และอยู่อย่างนี้ตลอดไปเธอยอมอดอาหารที่ชื่นชอบถ้าหิวจนทนไม่ไหวก็กินเข้าไปแล้วล้วงคอออกมาหรือไม่ก็กินยาลดน้ำหนักแต่ไม่ยอมออกกำลังกายเพราะกลัวเหนื่อยใครๆก็พูดว่าสิ่งที่เธอกระทำนั้นเพื่อต้านความอ้วนคือสิ่งที่ผิดจะทำให้สารอาหารไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายการรับประทานยาลดน้ำหนักบ่อยๆจะทำให้ติดและมีผลกระทบจนน่ากลัวและประการสุดท้ายก็คือเธอเป็นโรคกลัวความอ้วนแต่เธอเถียงว่าไม่ได้กลัวความอ้วนหญิงสาวยังคงนั่งเหม่ออยู่ที่เดิมคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้และวกเข้ามาสู่เรื่องของตัวเองกระทั่งเสียงเคาะประตูดังขึ้นร่างผอมบางสะดุ้งแล้วหันไปมองที่ประตูใครกันเราไม่ได้นัดใครนี่เธอลืมแม้กระทั่งนัดสำคัญกับเฮียถั่งเช่าเวลานี้สมองเบลอไปหมดกำลังคิดว่าจะทำอย่างไรดีระหว่างเปิดประตูรับหรือปล่อยให้คนด้านนอกเคาะประตูต่อไปเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งหญิงสาวลุกขึ้นดึงผ้าเช็ดตัวออกแล้วเปลี่ยนมาสวมเสื้อคลุมผูกสายตรงเอวจนแน่นแล้วเดินไปดูตาแมวตรงที่ประตูพอเห็นเฮียถั่งเช่าเท่านั้นถึงกับตกใจรีบลนดานเปิดประตูทันทีเฮียมาได้ยังไงคะหญิงสาวถามออกไปก่อนเมื่อเห็นเฮียถั่งเช่ามีสีหน้าไม่สู้ดีนักก็มาหาเธอตามสัญญาน่ะสิก็บอกแล้วไงว่าวันนี้เราจะไปหาอะไรที่มันอร่อยกินกันแล้วแวะไปที่บูธเขาพูดพร้อมกับก้าวเข้ามาในห้องวิสรรชนีรีบปิดประตูอย่างรวดเร็วเพราะกลัวว่าจะมีคนเห็นและอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวเองที่รับผู้ชายเข้ามาในห้องในช่วงเวลากลางวันแสกๆเฮียมาที่นี่มีคนเห็นหรือเปล่าคะคุณเจลไงเล่าว้ายอย่างนี้เขาก็รู้สิคะว่าวิกับเฮียมีอะไรกันเสียหายหมดเลยค่ะ อาการกลัวปรากฏอย่างชัดเจนเธอถอยกรูดไปยืนชิดกับมุมห้องไม่ยอมให้เฮียถั่งเช่าแตะต้องเนื้อตัวเขาเริ่มหงุดหงิดเพราะตั้งใจว่าจะมาหาความสุขแต่มาเจอเรื่องแบบนี้ก็กลายเป็นเซ็งพรานโมโหจึงตะคอกเสียงดังออกไปจะกลัวอะไรนักหนาเล่าแค่ความโสดหรือว่าเธอมีคนหมายตาเอาไว้กลัวมันรู้หรือไง เปล่าๆค่ะเฮีย แล้วจะกลัวทำไมล่ะ ในเมื่อเฮียให้เงินเธอใช้ มานี่เลย หนุ่มใหญ่กระโจนเข้าไปหา แล้วก็ชากร่างบางเข้ามาใกล้ๆ จากนั้นก็จูบลงที่แก้ม อารมณ์ดิบของชายวัย50แทนที่จะสร้างความสุขให้แก่เธอ กลับมีแต่ความขยะแขยง อยากที่จะกรีดร้องออกมาดังๆ เฮีย อย่าเพิ่งปล่อยก่อนค่ะ วิสรรชนีร้องห้ามจนเสียงสั่น เฮียถั่งเช่าเงยหน้าขึ้นมามองอย่างขุ่นเคือง ไม่ทำตามที่เธอบอก แถมยังจัดการกับชุดคลุม แล้วเหวี่ยงออกไปอย่างรวดเร็ว จะห้ามทำไมเล่า เธอก็รู้นี่ว่ามีหน้าที่อะไร แต่เฮียคะ วิยังไม่พร้อมค่ะ ไม่พร้อมอะไร ใส่ชุดคลุม ชั้นไหนก็ไม่มี ไป ร่างบางถูกผลักลงไปบนเตียง ซึ่งเธอนิ่งเหมือนไร้ชีวิตจิตใจ ส่วนเขามองสำรวจไปทั่วตัว ก็เห็นว่าเธอผอมกว่าเดิม ตรงหน้าขามีรอยแตกเล็กๆ เขาก็ขมวดคิ้วเข้มเข้าหากันด้วยความสงสัย ทำไมเธอถึงได้ผอมขนาดนี้ ไม่ผอมนะเฮีย วีรู้สึกว่าอ้วนด้วยซ้ำ พยายามลดอยู่ค่ะ อ้วนเหรอ เธอบ้าไปหรือเปล่า แห้งจนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกอย่างนี้ ยังบอกว่าอ้วนอีก จริงๆนะเฮีย วีอ้วน จะลดลงอีกสักครึ่งกิโล หญิงสาวยังคงเถียงว่าอ้วน เฮียถั่งเช่าส่ายหน้า ความรู้สึกเมื่อครู่นี้หายไป เมื่อเห็นสภาพของเธอ ผอมจนน่ากลัว แค่เพียงหน้าอก ถ้าเธอผอมกว่านี้คงไม่ชวนมองแม้แต่น้อย เธอจะลดน้ำหนักแบบไหน ไม่ค่อยกิน กินแล้วล้วงคอให้อาเจียนออกมา แล้วก็กินยาลดน้ำหนักค่ะ สิ่งที่เธอทำนั้นน่ะ เป็นการลดน้ำหนักที่ผิดวิธีนะ ไป ใส่เสื้อผ้าแล้วนั่งคุยกัน เฮียถั่งเช่า เมื่อรู้ว่าวิสรรชนีลดน้ำหนักอย่างไม่ถูกต้อง ถ้าเขาปล่อยให้เธอทำอย่างนั้น คงไม่ดีต่อสุขภาพและสุขภาพจิต จึงอยากจะคุยเพื่อให้เธอรู้ตัว เธอไม่ได้อ้วนเลย ผอมไปด้วยซ้ำ แต่แปลกนะ มีรอยแตกที่หน้าขา อาจจะเป็นผลจากการลดน้ำหนักแบบฮวบฮาบ เกินไปก็ได้ เนื้อก็ปรับตัวไม่ทัน มันก็เป็นรอยแตก ตรงนี้แหละที่วิอายมาก เวลาใส่บิกินีจะต้องลงครีมรองพื้น ชนิดกันน้ำให้หนา เดี๋ยวคนจะเห็นค่ะ ทำไมต้องใส่ใจริ้วรอยมากถึงขนาดนี้ด้วยล่ะ เฮียจะบอกอะไรให้นะ คนเราจะงามใช่ใบหน้า อยู่ที่จิตใจมากกว่า ถ้าวิอยากมีรูปร่างที่ดี และหุ่นเฟิร์ม สุขภาพแข็งแรง ง่ายมาก แค่เพียงออกกำลังกาย จะวิ่งหรือเข้าฟิตเนสก็ได้นะ แต่วิไม่มีเวลา ต้องทำงานค่ะ ถ้าว่างตอนไหนก็ทำได้ วิ่งรอบๆคอนโดก็ได้นี่ เฮียเห็นสวนสาธารณะไม่ห่างจากที่นี่ มีคนไปวิ่งเยอะเลยนะ หรือว่าจะว่ายน้ำก็ได้ ถ้าเฮียรู้ว่าวิกินยาลดน้ำหนัก หรือล้วงคออีกแล้วก็ เราไม่ต้องมาพูดกันอีกนะ หญิงสาวหน้าตาตื่น เมื่อถูกขู่จากคนที่อุปการะ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร นอกจากนั่งนิ่งเพียงอย่างเดียว กระทั่งเสียงโทรศัพท์มือถือของเฮียถั่งเช่าดังขึ้น เขารีบลนลานรับทันที มีอะไรหรืออาหมวย ยังคุยอยู่กับลูกค้าอยู่เลย อ้าว อยู่ในห้องรับแขกในบ้านเขา มันก็ก้องนะสิ ขณะเดียวกันเขาทำมือเป็นสัญญาณให้วิสรรชนีเงียบและห้ามส่งเสียงดังกลัวภรรยาจอมโหดจะจับได้ว่าเขาอยู่กับเธอ เดี๋ยวจะกลับมาอีกนะไม่เกินครึ่งชั่วโมงเฮียจะพาไปกินหูฉลามวิสรรชนีไม่พอใจเมื่อเฮียถั่งเช่าพูดกับภรรยาด้วยเสียงอ่อนเสียงหวานมีแต่ความเกรงใจไม่เหมือนอยู่กับเธอที่ชอบใช้อำนาจทำตามความที่ต้องการแม้นบางครั้งจะใจดีทำตลกให้หัวเราะไปบ้างเมื่อได้ยินเขาพูดกับภรรยาแบบนี้เธอก็รู้เลยว่าเขาทั้งรักและกลัวมากเธอเกลียดภรรยาเฮียถั่งเช่าที่จ้องจะจับผิดเขาและเกลียดเขาที่กลัวภรรยาจนเกินกว่าเหตุจากนี้เป็นต้นไปเธอจะต้องหาทางดึงเงินออกมาจากกระเป๋าเขาให้มากที่สุด